สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ A Level ปี 66 นะครับ โจทย์ ถ้า A1 A2 A3 เป็นลำดับอนันต์ โดยที่ AN เท่ากับ 1 ส่วน n ลบ 1 ส่วน n บวก 2 แล้วซิกมา n เท่ากับ 1 ถึง infinity ของ AN เท่ากับเท่าใด ในที่นี้ถ้าพี่แบงค์แทน n เท่ากับ 1 แปลว่า A1 ก็คือ 1 ส่วน 1 ลบ 1 ส่วน 3 n เท่ากับ 2 ก็จะเห็นว่า a 2เท่ากับ 1 ส่วน 2 ลบ 1 ส่วน 4 n เท่ากับ 3 ก็คือ 1 ส่วน 3 ลบ 1 ส่วน 5 เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็คือ 1 ส่วน 4 ลบ 1 ส่วน 6 เราจะมองเห็นว่าถ้าหากว่าหาซิกมา n เท่ากับ 1 ถึง infinity ของ an มันคือ a 1บวก a 2บวก a 3โดยหลักการนะครับ เวลาหาถึง infinity พจน์ เราจะหาถึง an ก่อน แล้วค่อยเอามันมา take limit n เข้าใกล้ infinity ตอนหลังนะครับ ตัวนี้เราก็บอกว่าถ้าเราเอาลงมาแทนค่า มันคือ 1 ส่วน 1 ลบ 1 ส่วน 3 บวก 1 ส่วน 2 ลบ 1 ส่วน 4 บวก 1 ส่วน 3 ลบ 1 ส่วน 5 บวก 1 ส่วน 4 ลบ 1 ส่วน 6 เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตัวสุดท้าย มันกลายเป็น 1 ส่วน n ลบ 1 ส่วน n บวก 2 ซึ่งพี่แบงค์รู้ว่าตอนนี้สิ่งที่เห็นอยู่คือมันตัดข้ามตัว ตัวนี้ก็ตัดไปอีกที่นี้ แล้วก็ก้อนนี้ก็ตัดมาตรงนี้ มันก็จะตัดข้ามมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าตัวนี้พี่แบงค์ก็คงจะโดนตัดมาจากข้างหน้า คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเหลือก้อนตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะเหลือ an ลบ1ด้วยที่มันไม่โดนตัด เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่าตัวนี้มันเหลือ 2 ตัว ดังนั้นตัวนี้มันคือ 1 ส่วน n ลบ1ลบกับ 1 ส่วน n บวก 1 ในการหา an ลบ1ตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้พี่แบงค์เฉลยแบบทฤษฎีเนาะ ตัวนี้คือ an ลบ1ดังนั้นตัวนี้มันคือกลายเป็น 1 ส่วน 1 บวก 1 ส่วน 2 แล้วก็เมื่อกี้ตัวนี้ก็คงจะโดนตัดไป กลายเป็นลบ1ส่วน n บวก1ลบกับ 1 ส่วน n บวก 2 ปรากฏว่าก้อนเนี้ย ถ้าหากว่าเราแทน infinity เข้าไป ก้อนนี้ก็เข้าใกล้0ก้อนนี้ก็เข้าใกล้0ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น3ส่วน2 สำหรับคนที่ทำโดยหลักการว่าฉันจะตัดกันไปเรื่อยๆ หมายความว่าถ้ามาเขียนแบบนี้ กลายเป็น1ส่วน1ลบ1ส่วน3บวก1ส่วน2ลบ1ส่วน4บวก1ส่วน3ลบ1ส่วน5แล้วก็เป็นจุดๆๆก็เลยรู้ว่าเดี๋ยวตัวนี้จะตัดกัน ตัวนี้ไปตัดข้ามไป แล้วก็ตัวนี้ก็ไปตัดข้ามไป สำหรับคนที่ทำแบบนี้นะครับ ข้อแนะนำข้อควรระวังอย่างหนึ่งคือ การที่จะตัดกันจุดๆๆแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ เขียนให้หน่อยหนึ่ง การที่จะตัด กันไปได้เรื่อยๆ ต้องทราบก่อนนะครับว่า ลิมิตของ an นั้นเข้าใกล้ศูนย์นะครับ ต้องเท่ากับ0นะครับ ถ้าหากว่าไม่เท่ากับ0จะใช้ตัดตัดตัดกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ เคยมีข้อสอบโควต้านะครับ ยกตัวอย่างเช่น2ลบ2บวก2ลบ2บวก2ลบ2เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ หลายคนก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวไอ้ก้อนนี้มันตัดกัน ก้อนนี้มันตัดกัน ก้อนนี้ก็ตัดกัน แล้วก็เลยตอบ2อะไรแบบเนี้ย อันนี้พี่แบงค์ยกตัวอย่างให้คร่าวๆนะ แต่จริงๆแล้วบางคนอาจจะมองเห็นอยู่แล้วว่าตัวเนี้ย ไม่ได้ตัด อ่ะสมมุติละกัน เอาเลขให้มันชัดกว่านี้หน่อย เช่น1ลบ2บวก2ลบ3บวก3ลบ4ก็จะมองเห็นว่าก้อนนี้มันตัดกัน เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วบางคนตอบว่า1ซึ่งมันจะกลายเป็นผิดนะครับ เพราะว่าถ้าบางคนเมื่อกี้คิดในใจ ก้อนนี้มันได้ลบ1ก้อนนี้มันได้ลบ1ก้อนนี้มันได้ลบ1มันได้ลบ1บวกกัน infinity ครั้ง มันจะกลายเป็นลบ infinity นะครับ ดังนั้นย้ำว่าการที่จะตัดกันจุดๆๆได้ อย่าลืมว่าต้องเช็คตัวนี้ก่อนนะครับว่าลิมิต an ต้องเข้าใกล้0ก่อนนะครับ โอเค ข้อนี้ถ้าเมื่อกี้มันไม่เข้าใกล้0นะครับ มันจะหาผลบวกไม่ได้ แล้วข้อนี้มันมี choice ด้วย นะครับ ปกติเราก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ โอเค ข้อนี้ตอบข้อ 4 ครับ